เอาแม่ทำอะไรอยู่นะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พบกับยายน้อยอีกแล้ว ช่องยายน้อยร้อยเดียว มื้อนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง ต้มหน่อไม้ฮ้อนๆกินกับตำบักหุ่ง เบิ่งนี่ กำลังเดือดอยู่
วันนี้ไปหาหน่อไม้มาเหรอ
แมนแมน สับไปแล้วก็ผิดเป้า
โอ้
โอ้ย
ได้แต่ปลายมันไม่
ไอ พอขุดแล้วมันไอ้นี่ น่ะเห็นไหม ก็ไปได้แต่อันน้อยๆมัน นี่ เห็นบ่
Okay.
โอ้โห
นี่ ต้มหน่อไม้ฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้อง ไว้กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
สับบักหุ่ง สับบักกอตำแซ่บๆกินข้าวสวย โอ้ยควันไฟต้มหน่อไม้เข้าหูเข้าตา
<laughs>
7 hours later.
พอแล้วหนูปิดคลิปได้
ทำอะไรต่อแม่
เว้ยหกแล้วนะ
ว้าย
จะทอดปลาทู วันนี้ทอด3ตัว
ปอด ว้าว เริ่มเดือดแล้ว โว้ว แล้วเราตัดไปตอนที่มันสุกแล้วดีกว่า นี่ตักขึ้นแล้ว เนี่ยมีใบตองรองด้วย
เหลืองอุยหุย
น่ากินสุดยอด
เอาก็ไปกดเบิ่งอยู่ YouTube แม่เนาะ บอกว่าให้กดใน YouTube แล้วก็ได้ติดตามให้เดพอได้อันเป็น ขึ้นมาคนนึงคนนึงเจ้
ไว้ตรงกลางก็ได้แม่
ผมบ่มีเน็ต นี่ เหลืองอุยหุยเป็นตาแซ่บ
โอ้โห
มาตำบักฮุงกันบัดนี้ ใส่พริกเยอะไหม
จัดมาเลย
นับอายุ เอาอายุแม่นะ
โอเค เท่าไหร่ละทีนะ
อย่าบอกไปทัว40 กว่า
โอ้โห
ใส่บักเขือเหลืองจังหน่อย เคี่ยเคี่ย ผงนัวผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
หัวล้านหลายด้วย
อันนี้เกลือเหรอ
เกลือ
พี่ไม้พี่ลมพร
ใส่อีก ขี้งกจังเลยใส่อีกหน่อยสิ
พอแล้ว กุเลกุเล
ดูท่าคนตำซะก่อน
หน้าดำปี้ปี้ ยุบใส่ยุบใส่
อืม
แซ่บเด้
เป็นไงครับ ขาดอะไรเปล่า
เค็ม ของที่ไหน ใส่พี่ไม้เยอะไป ได้ล่ะ
นี่เอ้าไปไหนแล้ว เป็นไงแม่
โอเคอยู่ ใส่อันนี้จังหน่อย
ปรุงไปชิมไป เดี๋ยวมันก็อร่อยเอง
เอาละบัดนี้ ได้เวลาขวดครก
อือหือ
หน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้น
โอ้โห
เท่าที่กินกินก่อนระวังนะ แซ่บบ่
แซ่บ
เออ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องที่มักรายการแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองแม่ลูก ได้เฮ็ดคลิปให้ชมต่อไป แค่นี้เด้อจ้าหวัดดีจ้า